สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว้าว
มา แม่
เนี่ยคนดูกดปิดคลิปพวกเราไปแล้ว
มัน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 
ว้ายยังอีก
กลับมาเจอพวกเราอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวหนังเรื่องอะไรกัน
ครับ
เรื่องนี้หลายๆคนรอคอยมากเพราะว่าหลังจากที่ภาคแรกเนี่ยออกไปเนี่
ครับ
อ่า
เมื่อปีหนึ่งเก้าเลยนะหนึ่งเก้าอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้หนึ่งเก้าแปดอะไรสักอย่าง
ยมันหา หนึ่งเก้าในเออในยุคหนึ่งเก้า
ครับ
แล้วก็หายไปเลยด้วยเหตุผลที่ว่าเทคนิคถ่ายทำสมัยนั้นเนี่ย
อ่า
มันยังไม่ทันสมัยพอที่จะ
ครับ
ใช
ถ่ายทำนะฮะ
่
นั่นคือเรื่อง
นี่เลยครับผม Top Gun
Top Gun แบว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 ต้องบอกว่าเป็นหนังที่พวกเราสามคนไปดู ไม่ได้ทำการบ้านก่อน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับก็คือไม่ได้ดูภาคแรกอ่ะ
พวกเราอ่ะไม่เคยดูภาคแรกมาก่อนครับ
ใช่
ครับ
เคยเห็นผ่านๆตาดีกว่ารู้ว่าอ้าวรู้ว่าเคยเห็นทอมครูซเล่นเป็น
อืม
อ่าเห็น
อืม
เป็นพระเอกรู้ว่าขับเครื่องบินเป็นในเรื่องเนี่ยขับเครื่องบินเรารู้แค่นั้นแล้วก็มีโอกาสครับผมในทาง
ครับ ครับ
เอส เอฟ เนี่ยก็ชวนเรามาดูกับ TopGun นะฮะเราก็มีโอกาสได้อ่านเรื่องย่อไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปลุ้นเอาตอนนั้นคือเราไปลุ้นเอาว่าเฮ้ย
ครับ คือ
อืม
เราจะดูรู้เรื่องไหมวะเราไม่เคยดูภาคแรก
ครับผม
คือเราก็คุยกันก่อนนะว่าเอ้ยความจริงควรจะดูภาคแรกไปหน่อยไหมแต่แบบแต่
ครับ
ไม่
ว่าแบบสุดท้ายแล้วต่างคนต่างไม่มีเวลาก็คือไม่ได้มีใครไปดูสักคนหนึ่งนะฮะ
ไม่ทัน
ครับผมฉะนั้นเราก็มาดูกันภาคนี้ครับ Top Gun Maverick
บอกว่าภาคนี้เหมือนเหมือนเป็นการแบบเล่าเนื้อเรื่องแยกเลยนะเพราะว่าถ้าถ้าใครเคยดูภาคแรกครับ
อือ
ครับ
หรือว่าเคยเห็นผ่านๆเนี่ยภาคแรกมันจะมีชื่อเรื่องแค่ว่า Top Gun
Top Gun
แต่ว่าภาคนี้คือชื่อ
อืม
Top Gun Maverick ซึ่งไอตัวชื่อ Maverick เนี่ยมันเป็น เอ เค เอนะของทอมครูซหรือเป็นของตัวพระเอกผมมามีความรู้สึกว่าภาคแรกน่าจะเล่ารวมๆว่าคำว่า Top Gun
เป็น เอเคเอใช่ในเรื่อง นั้นเลย เล่ารวมๆเกี่ยวกับองค์ ว่า Top Gun ทำหน้าที่อะไร
อ่า Top Gun หน้าที่อะไรคืออะไรในสังคมเราตัวภาคนี้มาเล่าถึงแบบไอตัว Maverick ที่เคยอยู่ Top Gun เนี่ยพอออกมาแล้วมันเป็นยังไงถ้าใครไม่เคยดูภาคแรกเดี๋ยวจะอธิบายคำว่า
ครับ
Top Gun ให้ฟังอันนี้ไม่น่าจะ
อ่ะ
spoil ก็คือ Top Gun เนี่ยเป็นหน่วยที่จะฝึกเพื่อออกมาเป็นแบบหัวกะทิด้านการขับเครื่องบินน่ะ
ใช่ คืออยู่ขับเครื่อง
ครับ
เออ
บินแล้วเก่งที่สุดของหน่วยนั้นอยู่ต้องเข้ามาใน Top Gun เพื่อจะแบบ
อ่าเข้ามาใน Top Gun เพื่อเรียนเรียนเสร็จปุ๊บเราก็ออกไปออกไปเป็นอะไรก็แล้ว
ทำภารกิจ
เอ่อ
แต่ซึ่งตัว Maverick เองก็เรียนที่นี่มาก่อน
ก็ผ่านตรงนี้มาก่อน
ใช่ผ่านตรงนี้มาก่อนครับแล้วก็สุดท้ายในเรื่องนี้เขาเลยมีโอกาสได้กลับมา
กลับ
อ่
ทำงานกับ
มารับ
า
Top Gun อีกครั้ง
งานใช่ครับผมในฐานะครูผู้ฝึกสอน
ซึ่ง ครู
เออครู
ผู้บังคับ
ฝึกสอน
ผู้สอนผู้บังคับบัญชาใช่
บัญชาใน ผู้บังคับบัญชาหน่วย
ซึ่ง Maverick ไปสอนเนี่ยมันก็จะมี conflict อะตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในเรื่อง
ตัวละครที่ชื่อว่ารูสเตอร์
ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าแบบเอ้ยทำไมสุดท้ายมันจะเป็น conflict กันยังไงเออมันเกิดเรื่องขึ้นไงคือเอาเอาง่ายๆคือผมไม่ได้ดูภาคหนึ่งผมก็
เออทำไมถึงเกิด conflict
get
ครับคือถ้าใครเห็นใน teaser เหมือนนักบินทุกคนก็จะมีความเก่งกาจของเขาเองอยู่แล้วจะมีความเป็นหัวกะทิ
อ่าคือ อ่าคือตัว Maverick ต้องสอนเนี่ยคือจะเป็นหัวกะทิที่เคยจบจาก Top Gun มาใช่ไหมแล้วก็เอามาแบบเอามาเอามารวมกันเพื่อที่จะ
ครับ
อืม
คัดไปทำภารกิจสำคัญหนึ่งภารกิ่จ
อา ซึ่งมันก็จะมีความมีอีโก้ของแต่ละคน่
ใช ว่าแบบ
ใช่
ซึ่ง
พอทุกคนก็เก่งอ่ะ
ซึ่งในเรื่องเนี่ย Maverick ก็ต้องเจอปัญหาตรงนี้นะ
เอาจริงๆอะตอนแรกนะเราคิดเลยนะว่าหนัง
ครับ
Top Gun มันคงจะเป็นหนังเครื่องบินแบบแอคชั่น ก่อนเข้าไปดูเนี่ยเราก็มีโอกาสได้แบบเขาเรียกว่ารู้ธีมของหนังดีกว่าของ Top Gun ว่าเป็นยังไงเราก็ได้ดูอ้าวอ๋อเขาไม่ได้เล่าเฉพาะเรื่องรบ
ครับ
ใช่
อย่างเดียวสิ่งที่เขาเล่าคือตอนที่อยู่ใน
ใช่
Top Gun เนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องมิตรภาพเรื่องความรักเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องของการฝึกฝน
อืม อืม
คือมันไม่ใช่แค่บินออกไปแล้วลบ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 
ออกไปรบๆแล้วจบ
ผมว่ามีความแบบ
ใช่ครับ
tactical อ่ะ
อ่า
อ่าพูดไม่ถูกเหมือนกันนะมีมีความแบบวางกลยุทธ์
อืม
มีนู่นนี่นั่น
ครับ
คือเราจะเห็นว่าแบบบางภารกิจทำไมมันทำแล้วมันดูง่ายจัง แต่เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาทำการวางแผนทำการบ้านอะไรกันมาแค่ไหน
อืม
ซึ่งเรื่องนี้บอกหมดเลย
อืม
วางแผนยังไงทำไมถึงต้องทำแบบนี้ทำไมการภารกิจนี้เราถึงต้องบินแบบนี้นู่นนี่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
นั่นนะครับ
อ่ามี
ซึ่งตัว Maverick ก็จะเป็นโปรที่แบบเข้ามาสอน
อ่าก็
ใช่ใช่
ในเรื่อง
คืออธิบาย
ครับผม
นี้
ชัดเจนนะครับ
เนื้อเรื่องคร่าวๆน่าจะเป็นประมาณนั้นครับผมอยากรู้มากกว่านี้ต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์
นี่ เดี๋ยวจะเป็น spoil นะครับผม
เออไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็น spoil เอาแต่
โอเคไหมความรู้สึกดูเป็นยังไง
โอ้โหแต่จากใจคนที่ไม่เคยดูนะ
อ่ะเฮียดูก่อนเพราะต้องบอกว่าเราสามคนไม่เคยดูอ่ะเล่าความรู้สึกเฮียก่อน
ใช่ไม่เคยดูเลย
ดูปั๊บแล้วแบบเฮ้ยเราเรารู้สึกชอบอ่ะการเล่าในใน
บริบทของเขาเหรอ
บริบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการฝึกพอในการฝึกมันจะมีการชิงดีชิงเด่นมันมีมันมีครบทุกรสอะครับ
อืม อ่า
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือไม่รู้สึกผิดหวังกับในฉากแอคชั่นเลยจริงๆอ่ะคือแบบดูแล้วแบบ
ใช่
อืม
ว้าว
อืม
ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ soundtrack
อ่าซาวด์แทร็กของเรื่อง
soundtrack ของเรื่องก็เพราะครับผม
ครับ
แล้วพอเราดูหนังเรื่องนี้จบอะเราจินตนาการนะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นแฟนหนัง Top Gun มาก่อนแล้วเราได้เข้ามานั่งดูเนี่ยเราคงกรี๊ดมากๆแน่ๆเพราะ
ครับ
อืมเขาเรียกว่าเหมือนจะมันจะมีหลายอย่างที่อิงมาจากภาคแรกเยอะนะครับ
ว่า ใช่
ครับ
ซึ่งทั้งตัวละคร
เครื่องบินบางเครื่องใช่แล้วก็จะมีตัวละครเก่าๆที่แบบเชื่อว่าแฟน
อืม
Top Gun ภาคแรกเนี่ยคิดถึง
จำได้แล้วก็จะโผล่กลับเข้า
ครับ
แบบเอ้ยโผล่กลับเข้ามาแล้วแบบว้าว
มา
อืม นะฮะ
โหชอบมากๆ
เป็นไงแล้วแล้วความรู้สึกคิวล่ะ
ก็ผมว่าผมว่าหนังอะปูมาดีตรงที่แบบว่าถึงจะเป็นภาคต่อแต่ว่าเราไม่รู้สึกงง
อืมใช่
อืม
อืมตัวหนังเล่าชัดแล้วก็เขารู้ว่าคนดูเนี่ยถ้าดูภาคเนี้ยภาคเดียวเนี่ยจะสงสัยอะไรสงสัยใน
จริง
background ตรงไหนเขาก็จะเอาของภาคหนึ่งเนี่ยบางทีย้อนกลับเอาเข้ามาให้เราได้เห็นเข้ามาให้เราได้
อ่า
ใช
เข้าใจว่าเฮ้ย
ซึ่ง
่
ทำไมทำไม Maverick มาถึงมาอยู่จุดนี้มาถึงถึงมาเป็นคนแบบ
จุดนี้
อ่
อืม
นี้อะไรแบบเนี้ยครับ
า ซึ่งอย่างที่บอกอย่างที่คิวบอกว่าคือหนังนะครับระยะห่างมันห่างกันมากๆ
ใช่ห่างมาก
ผู้กำกับคงต้องคิดแล้วว่าเอ้ยหนังมันคงอาจจะไม่มีใครย้อนกลับไปดูภาคหนึ่งพอหนังเรื่องนี้เล่าค่อนข้างชัดเจนทำให้ผมเชื่อว่าคนดูที่ไปดูไม่น่าติดเรื่องว่าให้ต้องไปดูภาคหนึ่งก่อนไหมแต่ถ้าดูภาคหนึ่งก็จะยิ่งอินอ่ะ
อืม อืม อันนี้เปรียบเทียบได้นะผมว่ามันเหมือนกับหนังเรื่อง
อาคิวต่อ
Blade Runner อะซึ่ง Blade Runner เหมือนกันเลยก็คือมีภาคเก่ามากๆก่อนแล้วค่อยกลับมาทำใหม่อีกอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
อือหือ
อ่าคือต่อกันด้วย
อ่าผมไม่แน่ใจว่าต่อกันหรือเปล่าอันนี้เพราะว่าไม่เคยดูภาคแรกด้วยเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยนับถือตัวเรื่อง
ครับ อื ม
Top Gun Maverick อย่างหนึ่งตรงที่เป็นเราอ่ะเราอยากเอาหนังเรื่องนี้กลับมาทำอ่ะเราคงรีเมคอ่ะไม่ใช่
ครับ
อืม
ทำภาคต่ออะ
อ๋อคือไม่ต่อไม่ยุ่งเลย
ใช่แต่รู้สึกว่า
มีรีเป็น รีเป็นคนอื่นมาบริกเป็นคนอื่น
เป็นอ่า
เออ
ไปเลย
เป็น
Maverick เป็นคนอื่นคือทีม Top Gun เป็นทีมใหม่อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอเขามาเล่าเรื่องอย่างนี้ก็ดูน่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเขามั่นใจว่าเขาจะเล่าให้คนคนสมัยนี้เข้าใจได้
อ่า ใช่
เราถ้าเราจำไม่ผิดเราเรารู้สึกว่ามันเป็นเนื้อหาที่เขาแบบเตรียมจะเล่า
อืม
อืมอืมใช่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 
แน่
อืมตอนเข้าไปดูอย่างที่บอกไม่ได้ทำการบ้านเลยเข้าใจว่าหนัง Top Gun เป็นหนังแบบ Flyboy เลย
อืม
แอบตัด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 
คือขี่ยิง
ยิงอย่างเดียว
ตัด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 
ขึ้นยิงเป็นหนังแบบเกี่ยวกับชีวิตของนักบินที่ออกไปรบทำไปรบอย่างเดียว
นักบิน
แต่อย่างที่บอกว่าพอหนังอ่ะ พอเริ่มเล่าเรื่อง มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่าเกี่ยวกับชีวิต เล่าเกี่ยวกับว่าเฮ้ยทำไมถึงอย่างนี้ทำไมถึงเนี่ยมันเล่ามันเล่า detail ให้เรารู้สึกว่าพอเขาเล่ามากขึ้น เราก็อินในความที่ว่าเออว่ะนักบินแม่งมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้มันคือมันเล่า
อืม
detail เยอะมาก
ครับ
มันให้ feel เหมือนที่ผมหนังดูเรื่องนึงเรื่อง Jarhead ถ้าคนเคยไปดูนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูกันคือ
อยู่
Jarhead เป็นหนังเรื่องที่ผมแค่ดูแค่หน้าปกไม่ได้ดูอะไรเลย
ครับ
คิดว่าแบบเป็นหนังสงคราม
อืม
การโหรบที่ตาลิบันเปล่ามันเป็นการเล่าเรื่องชีวิตของทหาร อย่างที่บอกว่าพอมาดูภาคเนี้ย Top Gun น่ะผมมาดูรู้สึกว่าผมชอบตรงที่ว่ามันมีเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเขาค่อนข้างใส่ใจ อย่างแต่ก่อนเราดูหนังเรื่องสงคราม แค่คุณเป็นรบให้ชนะแต่หนัง
อืม
Top Gun เล่าเรื่องของการที่ว่าจะอยู่ยังไงให้รอดด้วย
อืมอืม
นึกถึงสิ่งที่จะตามมาด้วยไม่ได้ถึงแค่ว่าเอ้ยโอเคกูทำภารกิจพอ ถ้าคนไปดูมันจะมีประโยคตอนฉากฉากหนึ่งที่เขาพูด ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน ผมมารู้สึกทำไมฉากนี้แม่งดีจังวะทำไมเราไม่เคยคิดถึงจุดนี้
อืม
อืม
นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งผมชอบการถ่ายทำของเขา ผมคือผมไม่รู้หรอกภาคแรกที่ออกมา
เป็นยังไง
การถ่ายทำมันจะเป็นยังไง เพราะไอ้ภาคก่อนนั้นน่ะ
อืม
วิวัฒนาการในการถ่ายทำมันยังไม่ถึง
อ่า
ซึ่งภาคนี้พอมันเริ่มเครื่องไม้เครื่องมือมันเริ่มเยอะแล้วมันการ
อ่า
อืม
ทำให้เห็นว่าเออผมเข้าใจว่าผู้กำกับอ่ะคงอยากจะสร้าง Top Gun ออกมามันอย่างเงี้ยแหละ
อืม
มุมกล้องตั้งอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งมันทำให้เห็นว่าโอ้โหเชี่ยมุมกล้องแม่งเหมือนเรานั่งอยู่ในเครื่อง
อยู่
ใช่
จริงๆ
นั่งอยู่ใน cockpit อ่ะ
ใช่
ถูกต้องช่วงแอคชั่นก็โคตรดี
ดี
ช่วงแอคชั่นคือแบบไอ้นี่คือมันหนังเครื่องบินเหรอคิดว่าหนังแบบบู๊แบบ
เออ
ปกติมันดูหนังแอคชั่นเราจะมีความแบบอ่าเราพอจะเดานั่นเดานี่แต่แบบกับเรื่องนี้คือแบบ
เดาไม่ออกเลย
โยนโยนเดาทิ้งไปเลยอ่ะคือแบบขอนั่งดูแบบแบบ
ใช่ ใช่
อืม
แล้วซีนบางซีนคือเราสมมุติเราดูหนังเรื่อง The Matrix มันจะมีซีนเท่ๆ
อืม
ไม่คิดว่าเครื่องบินทำได้ ซีนเครื่องบินมีซีนเท่
เออ จริงเครื่องบินก็มีเท่ได้
โคตรเท่ผมพูดเลยซีนนี้เท่
เท่มากเท่มาก
นะฮะ
จริงๆแบบคิดได้ยังไงวะ
เอาง่ายบอกตรงเรื่องนี้พระเอกแม่งเก่งเหี้ย เก่งมากๆเก่งแบบโคตรเก่งเลยฮะไม่ไม่ไม่แปลกใจที่ทำไมเป็นคนที่แบบ
<laughs>
ครับ
ทาง Top Gun เลือกให้กลับมาทำงานแบบเป็นคนสอนอะไรเงี้ย
อ่า นะครับซึ่งคันยิงอ่ะมันมีหลายๆคนเนาะที่เราดูที่ตัวนักแสดงก็จะมีทอมครูซละ
อืม
ครับ
ที่เราเห็นนอกนั้นก็มีหลายๆคนที่คนนี้น่าคุ้นๆที่เคยผ่านมาอย่างเช่นมีคนหนึ่งที่เล่นหนังเรื่อง Whiplash
อ่ามาสเตอร์เลอร์เคยเล่น Whiplash เคยเล่นอีก
ครับผม ครับ
อุ้ยหลายเรื่องหลายเรื่อง
หลาย Fantastic Four
Fantastic Four
ครับ
ครับ
อ่าครับ
เรื่องนั้นเหรอ
เขาเป็นนักแสดงที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคุณภาพล้นเหลืออยู่แล้วอ่ะ
ใช
ถูกต้อ่ง
จากที่เราเคยเห็นเขาแสดงมาหลายๆเรื่อง
แล้วก็ มีวอลคิมเมอร์
โอ้คิมเมอร์กลับมา
อืม
วอลคิมเมอร์กลับมาแล้วก็มีเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่ครับผมเกลนพอเวล
ครับผมโอ้โห โอ้โหมาหมด
มาหมดมาหลายคน
มาหมดมาหมดคันเนี้ยตอนที่เราณวันที่เราถ่ายครับยังไม่มีใครดูภาคหนึ่งเลย
ดูภาคหนึ่งแล้วก็กลับไปดูอีกรอบนะ
แล้ว โอ้
ผมอยากพูดอีกเรื่องหนึ่งคือคือเรื่องตัวทอมครูซเขาแบบนักบู๊นักบุ๋นอยู่เลยเขาเอาทุกอย่างอ่ะ
ครับ คือ <laughs> จริงนะคิวตอนแรกกูนะไม่กูเข้าใจว่าคือเราเคยเห็น ทอมครูซเล่น Mission Impossible คือขับรถ
อ่า อืม
ขี่เฮลิคอปเตอร์
อืม
คือ วิ่ง
halo jump
halo jump คือคือแต่ไม่คิดว่ามึงจะขี่เครื่องบินเลยเหรอไม่คิด
Halo jump แล้วตอนแรกเราคิดว่าขี่เครื่องบินอ๋อคงแบบอ๋อขี่เครื่องบินแหละแต่ขึ้น
ขี่ take
ลง
อ่าอืมอันนี้คือที่ฟังฟังมาคือทุกเขาบินเองหมดเลยนะมีทั้งแบบบิดซ้ายบิดขวาคือเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะแบบเขาอาจจะแบบไม่ได้เลียวขนาดนั้นหมายถึงว่าไอเออไอตรงไอตรงซีนที่มันเป็นแบบยากจริงๆก็คงต้องใช้ stunt แต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรเห็นความทุ่มเทของเขาอะที่แบบคือไอ
ต้องมี ต้องมี stunt นั่นแหละ ครับ
แต่
ฉากที่เราเห็นว่ามันบิดมันก็คือบิดตัวทอมครูซก็คืออย่างนี้จริงๆอะ
มันมันจะมีนักแสดงสักกี่คนวะที่จะไปสุดขนาดนั้นน่ะ
มันมันมัน เออ แล้วคือจากคนที่เคยเห็นแบบในตัวอย่างในนู่นนี่นี่ตอนที่เขาขับอ่ะคือเขาใส่ทั้งแว่นทั้งหน้ากากคือไม่ต้องเป็นเขาก็ได้เว้ย
คือหน้า อ่า เออ
อืม
จริงๆแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะแสดงอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออ respect มาก
ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่เก่งมากคือถ้าสมมุติต่อไปมีหนังเรื่องขับรถถังก็คงขับมาแหละ
เออ
เก่งจริงๆครับคือในหนังมันจะมีฉากที่เขาเครื่องบินแล้วคือหน้าเนอร์ยับ
เออ
เพราะว่าด้วยแรงจีไง
อ่า
เออ
ยับเยิบขึ้นมาโอ้โหแบบ
รู้เลยว่าใช่
เก่งเกินไปมั้ย
จริงๆฮะเหมือนแบบศูนย์ศูนย์เจ็ดในชีวิตจริงคือทำได้ทุกอย่างจริง
ก็ ก็มีคนบอกว่าตอนนี้เขาอ่ะเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดชีวิตจริงนะ
ก็แล้วใช่
นักแสดงเป็นแค่ sideline
เป็นอะไรนะโทษที
เป็น sideline ไงเป็นงานเป็นงาน side job ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อไซส์
อ้าวเขาผมใช้คำผิดเหรอ
ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีก็ถูกแล้วแหละ
ก็ถูก
เออนั่นแหละอ้าวต่อ
แต่ออกมาจากปากมันดูเป็นธรรมชาติเนี่ยแบบก็ตามนั้นแหละคือเราเล่าเล่าไปเยอะเล่าไปหมดแล้วนะถ้าถ้าจะเล่ากว่านี้ก็ spoil แล้ว
ตามนั้นครับ เนื้อเรื่อง เอ่อสิ่งสิ่งที่เรารู้สึกแล้วก็เนื้อเรื่องคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเชื่อว่าแฟนๆ
ครับ
Top Gun น่าจะไปชมกันในโรงภาพยนตร์กันอยู่แล้วส่วนแฟนๆของพวกเรานะครับเวลาว่างๆอยากหาหนังแบบหนังดีๆออกมาแล้วรู้สึกเฮ้ย
ครับ
feel good จังเลยสำหรับผมนะผมว่า
อืม
Top Gun เป็นอีกหนึ่งเรื่องไปลองดู
ครับอิ่มๆเลยนะเรื่องนี้มีทั้งแอคชั่นทั้งเรื่องความสัมพันธ์ความรักมีหมดเลย
อิ่มๆความสัมพันธ์
ครับ
มีหมดนะครับมิตรภาพคือแบบโอ้โหจริง
นะฮะเออ
แอคชั่นหล่อมากพูดเลยว่า
อิ่มๆเรื่องนี้
ๆใช่
ไม่คิดว่าขับเครื่องบินจะหล่อได้ขนาดนี้
นะครับผม Top Gun Maverick เข้าฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับแต่จะให้ดีนะฮะดูที่
นะครับ
เอส เอฟ Cinema ครับ
ถูกต้องครับระบบเสียงนี่เยี่ยมระบบภาพนี่โหดป๊อปคอร์นนี่อร่อย
The Best Cinema The Best Cinema โคตรโคตรสบาย
เออสบายจริง
นะฮะ
นะ
นะฮะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเราจนจบนะครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและติดตามคลิปพวกเราไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับ ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนขออภัยมาณที่นี่ครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บายบาย
ว้าวถัด
แพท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 